มาแล้วค่ะน้องๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน หวยหุ้นชุดรวมของเราพรุ่งนี้นะ ชุดรวมหวยหุ้นนะคะ เนี่ยดูตามนี้เลยนะคะ เนี่ยจะไม่เอาอะไรลงแล้วนะคะ นี่เขาปังมาก วันนี้เขาปังมาก ปังมากจริง เข้าทุกหุ้นทุกหวยเลย แม้แต่ลาวสตาร์นะ เออ ยังเข้าสองตัวเนาะ ลาวสตาร์นะวันนี้เนาะ ลาวสตาร์ยังเข้าสองตัวเลยวันนี้ สุดปังเลย โอ้ยตายแล้วตายแล้ว พี่ทำอะไรลงไปเนี่ย เอาอันอื่นมาไม่ค่อยเข้าเลย แต่ของเขาน่ะเนาะ ชุดรวมเข้าหมดทุกจริง ทุกอันจริงๆนะ มีน้อยมาก มีสิบหุ้นไม่เข้าประมาณสองหุ้นนี่แหละค่ะน้องๆ ว่าไหม ลองนับดูดิ ขนาด ขนาดสามรัฐเนี่ย ยังเข้าเลยวันเนี้ยเนาะ ป๊าด หกสาม หกสามกี่ตัวละ กี่ครั้งละ ก็สองอะไรอีกอะ สองสาม โอ้ย จะเป็นลม ชุดรวมของเราทำไมมันสุดยอดจริงๆเลย อ่ะ ไม่ทำอะไรพิเศษแล้วนะ พี่จะไม่ทำอะไรพิเศษแล้ว เอานี้ไปเล่นเลยอย่างเดียวนะ เจาะสองตัวรับรองไม่ขาดทุน หรือว่าวิ่งรูดนะคะน้องๆ คิดว่ายังไงก็ต้องมาละ อย่างวันนี้ ชะล่าใจ ไปเอาไปทำใหม่สักงั้นไปทำไอ้โน่นนี่นั่น โอ้ย เข้าทีละตัว เนาะ อย่างนี้เราก็ตายขาดทุนกัน เอานี้ไปวิ่งรูดดีกว่า จะให้เด่นสุดนะ พี่ให้สี่นะวันนี้นะ สี่นะมาเด่นสุดนะ สี่กับศูนย์นะ แต่หนึ่งก็เด่นเหมือนกัน คิดว่าหนึ่งพรุ่งนี้ก็ต้องมา มาแน่ๆ วันนี้เห็นไหม ทำแปลกจริงๆเนาะ ไม่มีศูนย์ มาศูนย์น้อยสอง สองครั้งเนาะ แต่นอกนั้นหวยหุ้นประมาณสองสามรอบได้มั้งเนาะ ศูนย์เนาะ ไม่ค่อยมีเนาะวันนี้ แปลกจริงๆเลยอะ ของพี่ไม่มีศูนย์เขาก็ไม่มี โอ้ย วันไหนมีมีสองวันเนาะ มีสองวันปังมาก เมื่อวานกับเมื่อวานซืนนี้เนาะ พี่ทำก็มี ชุดรวมของเรา สุดปัง นี่เอาไปเลย เนี่ย กินขาดเลยพรุ่งนี้เรา วันนี้สองเจ็ด สองหก สองเจ็ดเนาะ มาทั้งวันมาได้ทั้งวันเชื่อเขาเลย ยันอะไรนะ นอย นอยพัฒนาป่ะ นอยอะไรอะ่ะ เออ พี่เห็นแล้วก็ อุ้ยตาย หกสามมาอีก หกสอง อะไรของเขาอะ่ะ เข้าเยอะจริงๆ เยอะมากค่ะ อ่ะ พรุ่งนี้เอานี้ก็แล้วกันเนาะ เอานี้ไปเล่นเลยค่ะน้องๆนะ พี่ว่ารับรองไม่ขาดทุน ลองไปตามดูนะคะ ถ้าเกิดพรุ่งนี้ อันไหนมาในระหว่างสามตัวนี้นะ ศูนย์หนึ่งสี่นี่นะ ถ้าอันไหนมาไหล ไหลเลยค่ะน้องๆ ไหลเลย รับรองไหลนะคะ อ่ะ จริง วันนี้เห็นไหม สอง สองหก โห ไหลเป็นน้ำเป็นท่าเลย ไหล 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 ไหลยัน ไหลยันในสามรัฐเลย เนี่ย สามรัฐพี่ก็จะเล่นชุดนี้นะ ยันสามรัฐเลยนะ แล้วดาวนั่นเราค่อย ค่อยทำใหม่เนาะ ดาววีดาวปกติของเรานะ อันนี้สามรัฐเราเอานี่ไปเลย ทั้งทั้งหมดน่ะยันสามรัฐนะชุดนี้เลยชุดเดียวเลยเนาะ พี่จะไม่ทำนะพรุ่งนี้นะ มันจะสบายมากเลยอะ่ะไม่ต้องมาคิดมากให้เปลืองสมองนะเราคิดมากอันเดียวพอเลยเนี่ย เนาะชุดรวมนี่เนาะ นะคะน้องๆเจอกันพรุ่งนี้นะคะพี่จะนอนตื่นสายๆโอ้ยไม่ต้องทำนั่นอีกแล้ว นะ พี่จะทำแค่นี้แหละ แม้แต่ลาวสตาร์นะลาวสตาร์ที่พี่เน้นๆนะที่เข้าทุกงวดทุกงวดเนาะ เออยังเข้าเลยวันนี้เนาะ ใช่ไหม อะไรอะเขาเข้าอะไรของเขาอะจำไม่ได้อีกแล้วโอ้ยตายละ เวรกรรม โอเคตามนี้นะคะน้องๆค่ะ ดูเลย ชุดรวมหวยหุ้นของเรานะคะ ตามนี้นะเนี่ยครั้งแรกที่ทำมาได้อย่างนี้เนาะใช่ไหม โอ้ยตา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 ยอะไรจะขนาดนั้น ประมาณนี้ค่ะน้องๆยังไงก็มีสองหกเนาะ ดูเด็กหวยหุ้นเอ้ยหวยเอเอเอสามรัฐเนาะ สามรัฐก็ยังมีสองสองหกสามหกเนาะ โอเคนะคะน้องๆค่ะตามนี้ค่ะเราตามตัวนี้เลยไม่ต้องพี่ไม่ต้องไอ้นี่ละพี่ไม่ต้องทำมากละ ทำมากให้เปลืองทำไมอันนี้เข้าอ่ะทั้งวันแล้วก็เล่นไอ้นี่แหละทั้งวันนะ อ่า สามตัวให้น้องๆตัดเองเนาะ ง่ายมากเนี่ยดูแค่นี้ห้าตัวเนี่ย สิบชุดเนี่ยแล้วก็ ดูได้แล้วถ้าใครเล่นนะเล่นช้าๆนะคะน้องๆค่ะ ก่อนที่เขาจะนี่เราก็ต้องมาจิ้มไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะเราจะได้ทันเนาะเราจะได้ดูว่าเราจิ้มครบเปล่านะ ประมาณนี้ค่ะพี่ว่าพรุ่งนี้ยังไงก็ไม่ขาดทุนอ่ะ อย่างน้อยๆก็ขอให้แค่สามสามหุ้นนะไม่เข้านอกนั้นขอให้เข้าปัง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 ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่สามตัวแตกสักสามรอบนะคะน้องๆ หรือไม่ก็หนึ่งสองสี่หนึ่งสองหกอะไรก็ว่าไปนะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะเจอกันค่ะรวยๆปังๆกันเราไปไปด้วยกันไปด้วยกันเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ถามมาพี่ตอบให้แต่ถ้าตอบไม่ไม่ไม่ตามตรงไอ้นี่นะพี่ก็ขอโทษนะบางครั้งมันก็เบลอเนาะ เพราะพี่พักผ่อนน้อยต้องเข้าใจนะคะน้องๆค่ะช่วยกันนะแล้วพี่ให้ชุดรวมอะไรไปถ้าใครเข้ามาแล้วถ้าใครถามนะถ้ามีคนถามนะแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะคะน้องๆค่ะ แบ่งปันให้หมดทุกคน เขาจะเขาไม่ชอบก็ให้เขาผ่านเขาชอบก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆค่ะสวัสดีค่ะ